สุด
โอ้โห
โอ้โหเสียงปรบมือให้พี่จักรรางวัลครับ
เสียวไปนิดนึงครับ มา มหาโจรมั่ง
อ่ะ เราดูเดี๋ยวเรามาดูมหาโจรผู้ยิ่งใหญ่
โอ้โห
ยัง ปั๊บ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 เอ้า ปั๊บ พี่พิวหน่อยพี่พิวหน่อย ที่เห็นอยู่ขณะนี้ครับ สไตล์การแต่งตัวดุดันฮะใส่หมวกปีกกว้างใบใหญ่ๆพี่อ้วนเม็กซิกันครับ ทักษะการใช้ปืนการควงปืนฮะ คอปเตอร์ครับ โอ้โหโอ้โหแต่อันนี้ผมเสียวเสียว <laughs> โอ้โหโยนด้วย ไอ้เจ้าไอ้เจ้าก็ ดูฮะดูครับ มีดฮะ ทักษะการใช้มีดครับหนึ่งในตำนานของชิมโบวีครับจากพี่อ้วนเม็กซิกัน ขวาเป็นมีดซ้ายเป็นปืนครับไอ้เจ้าโอ้โหเสียวเสียว สังเกตพี่อ้วนก็จะนิ้วไม่ค่อยครบนะฮะ โอ้โหฟับ ปับ ผู้ปกครองที่นำบุตรหลานมาก็ฝากเตือนนะครับนะเป็นการแสดงนะครับต้องอาศัยซึ่งการฝึกฝนนะฮะ อย่านำไปฝึกเองเล่นเองที่บ้านนะครับ อันตรายฮะ ฝับนี่เสียงปรบมือด้วยเม็กซิกันครับ และ